ถึงจะให้สัมภาษณ์อะไรอยู่คุณก็ยังสามารถทักกับเพื่อนๆได้เฮ้ยโย่เด้เด้
ขอโทษนะคนทักคือคือคือเธอค่ะ
คลิปนั้นดังมากนะ
ดังมากเพราะว่าพี่แมททำให้
ขอบคุณได้เลยนะขอบคุณได้เลย
ขอบคุณไม่ไม่ขอบคุณไม่ไม่ขอบคุณไม่ไม่ขอบคุณพูดถามอยู่นั่นไงซักจะถามเราก็แบบสัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวค่อยถามได้ไหมได้ไหม
ขอบคุณได้เลยขอบคุณได้เลย ขอบคุณได้เลย คือ
เพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะมากทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้
เยอะไหม ไม่รู้เหมือนกัน I guess แบบเหมือนเหมือนช่วงอาจจะเก็บเกี่ยวเพื่อนตอนช่วงสมัยปาร์ตี้
อ่าไม่เที่ยว
อ่า สมัยออกไปเที่ยวก็จะแบบไปรู้จักคนนู้นรู้จักกลุ่มนี้แต่พอทุกวันนี้พอไม่ได้เที่ยวแล้วมันก็ยังพอมันเจอคนมันก็ยังอ่ะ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 ทักอยู่ก็เป็นคนน่ารักไงมันผิดตรงไหนอะพี่แมท
ก็จะเจอ เจอเยอะ เจอหน้ากันก็อ่าโอเค อย่างนี้ เข้าใจเลยเข้าใจเลยเมื่อก่อนเที่ยวหนักแค่ไหน
เอ อ พี่แมทแล้วเที่ยวหนักแค่ไหนสัมภาษณ์พี่ดีกว่า
พอๆกันแหละ
อ๋อเหรอ
พอๆกันแหละแต่ก็อยากรู้เฉยๆอยากให้พูดอยากให้พูดเกือบทุกเกือบทุกคืนไหม
อยากรู้เหรอหนัก ได้
ใช่ไหม
ได้หมด แล้วก็ไปเรียนไหวทำงานไหว
ช่วงที่ อือหือ
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็นอนพักสามวัน
นอนอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลยเที่ยวหนักเที่ยวหนัก
<laughs> เออ
ได้ไหวตลอดเช้าชนเช้าได้สบายมาก
แต่เหมือนเหมือนว่าสังคมของเรามันมันเปลี่ยนไปเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
จากเมื่อก่อนอาจจะเที่ยวหนักด้วยด้วยวัยด้วยแหละที่มันมากขึ้นแต่ว่าพอ
อ่า
เราเริ่มอยู่บ้านบ่อยๆแล้วเราก็จะไม่ค่อยอยากออกไปละ
ใช่ ไม่อยากออกไปไหนเลย
เฮ้ย ดูหนังดูซีรีส์ไปเล่นคอมเล่นอะไรไปเออ
จริง ใช่ ตอนนี้ชอบอยู่บ้าน คือเปิดทีวีดูอย่างเดียวเลยแอร์ว่าโควิดมันทำเนาะ มันเป็นพิษเนาะทำให้แบบเรา
ใช่ไหม
comfortable ที่เราจะอยู่ แต่ก่อนอยากออก ตอนนี้กลายเป็นอยากอยู่สามทุ่มเนี่ยรีบกลับบ้านแล้ว
มันดีมันดีหรือไม่ดี
แอร์ว่ามันดีสำหรับแอร์ เพราะแอร์ควรหยุดได้แล้ว <laughs> มันถึงวัยที่แบบ
อ่าอ่า เหมือนกันเหมือน
ไม่ต้องออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เลยดีเจอคนน้อยลง
เออเอออยู่บ้านก็ดีแต่เจอคนน้อยลง
รู้สึกชอบอยู่กับตัวเองมากขึ้น
อืม อืม แต่เวลาอยู่ในงานนี่มีใครมาทักไม่ได้เลยนะคุณ
ทำไมอ่ะ
ถึงจะให้สัมภาษณ์อะไรอยู่คุณก็ยังสามารถทักกับเพื่อนๆได้เฮ้ยโย่เด้เด้
ขอโทษนะคนทักคือคือคือเธอค่ะ
คลิปนั้นดังมากนะ
ดังมาก เพราะว่าพี่แมททำให้
ขอบคุณได้เลยนะขอบคุณได้เลย
ขอบคุณไม่ไม่ขอบคุณไม่ไม่ขอบคุณไม่ไม่ขอบคุณ
ขอบคุณได้เลยขอบคุณได้เลย ขอบคุณได้เลย คุณดังมากเพราะคลิปนี้เลยนะ อุ้มดิแลนมา
นี่ทวงบุญคุณเหรอทวงบุญคุณเหรอ
ไม่ทวง
รู้ป่ะ follower ขึ้นมาเป็นหลักแสนนะ
ก็ใช่ไงยินดีด้วยยินดีด้วยไม่มีปัญหา
อ๋อก็
You're welcome
ทวงบุญคุณ
อุ้มดิแลนมานะฮะอยู่ในงานแล้วก็นี่ก็สัมภาษณ์อยู่ไม่รู้ไปทำอะไร
ใช่ เออ พูดถามอยู่นั่นไงซักจะถามเราก็แบบสัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวค่อยถามได้ไหม
คือ
ดูดิ เห็นไหมมีวันนี้พอพี่แมทให้
คือ ใช่ก็ตั้งใจให้ให้กวนสมาธิแหละแต่คุณก็นิ่งนะเก่ง
นิ่งอะไรล่ะจัดจัดการได้ดีเนาะจัดการได้ดีก็ได้เป็นมีมเลยใช่
อ่า
ก็ตอนนี้เป็นเจ้าแม่มีม
ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ